สวัสดีครับศูนย์ฮีโน่ใช่ไหมครับ
สวัสดีค่ะ Hino Soonlee เทพรักษ์ยินดีให้บริการค่ะ ดิฉันน้ำนิสารัตน์ฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์ค่ะ คุณลูกค้าต้องการสอบถามเรื่องใดคะ
มีปัญหาอยากสอบถามหน่อยครับ ว่ารถ hino อะตอมเนี่ยนาฬิกามันตั้งยังไงครับ
ได้ค่ะคุณลูกค้า ยังไงดิฉันขออนุญาต add ไลน์คุณลูกค้าเพื่อส่งวิดีโอ วิธีการตั้งนาฬิกาวิทยุในรถบรรทุกฮีโน่อะตอมให้นะคะ
ครับ ขอบคุณครับ และผมจะรอนะครับ
ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับตอนนี้เราอยู่ที่รถ hino อะตอมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าวิธีการ ตั้งนาฬิกาของวิทยุเอ่อฮีโน่อะตอมเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง บิดสวิตช์กุญแจไปที่ on ขั้นตอนที่สองเปิดปุ่ม power on ขั้นตอนที่สามกดปุ่มนาฬิกาแช่ไว้ ขั้นตอนที่สี่กดปุ่มเซตแช่ไว้ ตัวเลขนาฬิกากระพริบแล้วนะครับ กดปุ่มหนึ่งตั้งชั่วโมงตอนนี้สามโมง สิบห้านาทีปุ่มที่สองนะครับตั้งนาที สิบห้านาทีตั้งเรียบร้อย กดปุ่มเซตอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อเป็นการบันทึกเวลา เสร็จแล้วครับขั้นตอนการตั้ง นาฬิกาวิทยุฮีโน่อะตอม เป็นไงครับการตั้งนาฬิกาวิทยุรถฮีโน่อะตอมไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนก่อนที่จะไปนะครับอย่าลืมทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับคลิปนี้เฮียยุทธลาไปก่อนครับสวัสดีครับ